3, 2, 1.
เจ้าหน้าที่ของเราหรือผู้เกี่ยวข้องในการใช้ผ้าเช็ดมือเนี่ยน่าจะมีความมีจิตสำนึกเพิ่มขึ้น
น่าจะช่วยได้นะ น่าจะดีกว่าไม่ติด
สนับสนุนโดย คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และโรงพยาบาลขอนแก่น สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่กลุ่มการคิดต้นทุนและนวัตกรรมงานซักฟอกโรงพยาบาลขอนแก่น กับการหาต้นทุนที่แท้จริงของงานซักฟอก เพื่อเป็นแนวทางในการเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายระหว่างซักเองและส่งให้บริษัทเอกชนซัก เพื่อบริหารเครื่องอบให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด และนำผ้าที่เหลือใช้จากงานซักฟอกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วยในโรงพยาบาล เรามีวิธีบริหารจัดการอย่างไร เชิญหาคำตอบพร้อมกันได้เลยค่ะ เมื่อไม่ทราบต้นทุนที่แท้จริงของแต่ละหมวดในงานซักฟอกโรงพยาบาลขอนแก่น เราจึงเข้าปรึกษาหัวหน้างานซักฟอกและวิศวกรโรงพยาบาลขอนแก่น จนได้ทราบต้นทุนที่แท้จริงมา ต้นทุนที่แท้จริงของงานซักฟอก ส่วนใหญ่จะอยู่ที่หมวดซัก 32% รองลงมาคือหมวดอบ 24% หมวดห่อเซ็ต 21% หมวดเก็บผ้า 9% หมวดธุรการและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ 6% หมวดจ่ายผ้า 5% และหมวดตรวจสอบคุณภาพ 3%ค่ะ รวมต้นทุนทางตรงและทางอ้อม จะได้กิโลกรัมละ 12.51 บาท ทราบหรือไม่ว่าโรงพยาบาลขอนแก่นจ้างบริษัทเอกชนซักผ้าวันละ 5,000 กิโลกรัม มีค่าใช้จ่ายในการส่งผ้าให้บริษัทเอกชนซักกิโลละ 13.95 บาท มีแนวโน้มว่าในปีงบประมาณหน้าบริษัทเอกชนจะเพิ่มราคาส่งซักเป็นกิโลละ 14.5 บาท และโรงพยาบาลซักผ้าเองจะมีต้นทุนในการซักเพียงกิโลกรัมละ 12.51 บาท หากโรงพยาบาลขอนแก่นหันมาซักผ้าเองทั้งหมด ในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปีก็สามารถซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ได้เองแล้วค่ะ จากการสัมภาษณ์หัวหน้างานซักฟอกทำให้เราทราบว่ามีอัตราการใช้ผ้าเช็ดมือสูงขึ้น และอัตราการสูญหายก็สูงขึ้นตามไปด้วย เราจึงได้ทำป้ายรณรงค์การใช้ผ้าเช็ดมืออย่างประหยัด โดยมีการติดป้ายรณรงค์ทุกวอร์ด และได้รับความร่วมมือจากพยาบาลเป็นอย่างดี ปัจจุบันโรงพยาบาลขอนแก่นมีผ้าซับเลือดขนาด 15 คูณ 15 นิ้วจำนวนมาก ผ้าซับเลือดได้ถูกส่งกลับมาซักในหน่วยงานซักฟอกทุกวัน ทำให้ล้นสต็อกที่จัดเก็บไม่พอ และไม่ได้ถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เราได้คิดค้นนวัตกรรมที่สามารถนำผ้าสวอบไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาล โดยเราได้ทำที่รองไม้ค้ำยันและเต้านมเทียมที่ทำจากผ้าสวอบ ต่อไปนะคะคือการเปรียบเทียบระหว่างหมอนรองรักแร้ของไม้ค้ำยันแบบธรรมดา และหมอนรองรักแร้ของไม้ค้ำยันที่ทำจากผ้าสวอปหมอนรองรักแร้ของไม้ค้ำยันแบบธรรมดานะคะ ไม่มีต้นทุนในการทำที่รองรักแร้ทำจากไม้หุ้มด้วยหนัง หมอนรองรักแร้ไม่มีความนุ่ม เมื่อใช้ไม้ค้ำยันเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดแผลกดทับบริเวณใต้รักแร้ทำความสะอาดได้โดยวิธีการเช็ด มีความมั่นคงในการทรงตัวในขณะเดิน แบ่งเบาภาระในการรับและในการลงน้ำหนักของขาทั้งสองข้าง เมื่อเปรียบเทียบกับหมอนรองรักแร้ของไม้ค้ำยันที่ทำจากผ้าสวอปนะคะ มีต้นทุนในการทำ 30.071 บาท ที่รองรักแร้ทำจากผ้าสวอปที่หุ้มด้วยหนัง หมอนรองรักแร้จึงมีความนุ่ม เมื่อใช้ไม้ค้ำยันเป็นเวลานานนะคะ ไม่ก่อให้เกิดแผลใต้รักแร้ ทำความสะอาดได้โดยวิธีการเช็ด หรือถอดออกจากไม้มาซักนะคะ มีความมั่นคงในการทรงตัว แบ่งเบาภาระในการรับและลงน้ำหนักของขาทั้งสองข้างได้ดียิ่งขึ้น
เปรียบเทียบระหว่างเต้านมเทียมกับซิลิโคนเต้านม
เต้านมเทียมนะคะ หรือเต้านมประดิษฐ์ มีต้นทุนอยู่ที่คู่ละ 101.539 บาท มีรูปทรงครึ่งวงกลม มีความอ่อนนุ่ม สามารถดัดแปลงตามรูปทรงที่ต้องการได้ สามารถดึงออกจากเสื้อชั้นในได้ ทำความสะอาดได้โดยการซัก สามารถทำขึ้นเองได้ และเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งได้ค่ะ ส่วนซิลิโคนเต้านมนะคะ มีต้นทุนอยู่ที่คู่ละ 2,400 บาท มีรูปทรงคล้ายรูปสามเหลี่ยม มีความยืดหยุ่นคล้ายกับเต้านมจริงมาก สามารถถอดออกจากเสื้อชั้นในได้ ทำความสะอาดได้โดยการเช็ด ไม่สามารถทำขึ้นเองได้ และเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ
หลังจากเราได้เปรียบเทียบราคาชุดชั้นในไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจึงได้นำชุดชั้นในของเรามาทดลองกับผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ศูนย์รังสีเคมีบำบัดโรงพยาบาลขอนแก่น ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพยาบาลและผู้ป่วยเป็นอย่างดีค่ะ การบริหารเครื่องอบโดยใช้ทฤษฎี PERT หรือ CCM ผ้าเปื้อนน้อยนะคะ ลูกศรเป็นสีชมพู ผ้าเช็ดมือ ลูกศรเป็นสีฟ้า ผ้าเปื้อนมากหรือผ้าติดเชื้อ ลูกศรเป็นสีเหลืองค่ะ เพิร์ชผ้าเปื้อนมากและผ้าเปื้อนน้อยกรณีปกติแบบเดิม
จากการทำงานของผ้าเปื้อนมากและผ้าเปื้อนน้อยแบบเดิม ทำให้ต้นทุนในการดำเนินงานสูงมากขึ้น เราไม่สามารถลดระยะเวลาของการทำงานอื่น ๆ ได้ แต่เราสามารถบริหารเครื่องอบให้มีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น
เพิร์ชผ้าเปื้อนน้อยทางเลือกที่ 3 กรณีปกติ จากการทำงานแบบเดิมนะคะทำให้มีต้นทุนสูงถึง 29,897.63 บาท จึงทำให้ต้องคิดค้นทางเลือกเพิ่มขึ้น และหาต้นทุนที่ต่ำที่สุด จากการที่เราได้คำนวณหาทางเลือกมาแล้วนะคะ พบว่าทางเลือกที่ 3 เป็นทางเลือกที่มีต้นทุนที่ต่ำที่สุด ทางเลือกที่ 3 นะคะ มีต้นทุน 29,446.18 บาท เมื่อเทียบกับต้นทุนอื่นแล้วนะคะ ทางเลือกที่ 3 เป็นทางเลือกที่ต่ำที่สุดในผ้าเปื้อนน้อยแบบปกติค่ะ เผยผ้าเปื้อนมากและผ้าเปื้อนน้อยแบบเดิมกรณีฉุกเฉินเครื่องอบเครื่องที่ 5 ชำรุด เนื่องจากเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าที่ชำรุดไปอย่างละหนึ่งเครื่อง จึงทำให้มีต้นทุนในการซักผ้าที่สูงขึ้น และไม่สามารถบริหารระยะเวลาของกิจกรรมอื่น ๆ ได้ แต่สามารถบริหารเครื่องอบที่ไม่ชำรุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เผยผ้าเปื้อนมากและผ้าเปื้อนน้อยทางเลือกที่ 1 กรณีฉุกเฉินเครื่องอบเครื่องที่ 5 ชำรุด จากการทำงานแบบเดิมพบว่ามีต้นทุนสูงถึง 27,832.92 บาท จึงทำให้ต้องคิดค้นทางเลือกขึ้นมา และหาต้นทุนที่ต่ำที่สุดค่ะ จากทางเลือกที่ 1 2 3 4 นะคะ พบว่าทางเลือกที่ 1 เป็นทางเลือกที่ต่ำที่สุดนะคะ ทางเลือกที่ 1 ค่ะ มีต้นทุน 27,648.62 บาทนะคะ หากเทียบกับทางเลือกอื่นแล้วนะคะ ทางเลือกที่ 1 ถือว่าเป็นทางเลือกที่ต่ำที่สุดค่ะ